เผลอแป๊บเดียวคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงช่วงปลายปีกันอีกแล้วนะคะ ช่วงของปีใหม่ช่วงหยุดยาวนะคะ
ครับ
แต่ว่าในทุกปีค่ะก็จะมาพร้อมกับ 7 วันอันตรายนะคะ อุบัติเหตุตามท้องถนนต่างๆ ด้วยกันค่ะ วันนี้ทางศูนย์อำนวยการปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ได้มีการพิจารณามาตรการแนวทางการป้องกัน แล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ เพื่อเป็นการวางมาตรการแล้วก็ปรับแนวทางการดำเนินงานให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาอุบัติเหตุทางถนนค่ะ ท่านร้อยตรีพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นประธานการประชุมศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 3 โดยในที่ประชุมค่ะ ติดตามเรื่องการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงบริเวณจุดกลับรถบนถนนหลวงแผ่นดินทล367 ซึ่งเป็นทางแยกเข้าโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี ซึ่งปริมาณการจราจรของถนนทางหลวงหมายเลข 367 ไปกลับเนี่ยวันละประมาณ 26,000 คันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ในช่วงเทศกาลจะมีปริมาณการจราจรเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะคะ จากนั้นก็ได้ร่วมกันพิจารณามาตรการแนวทางการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ โดยที่ประชุมก็จัดตั้งจุดตรวจในพื้นที่ทั้ง 13 อำเภอดังนี้นะคะ จะมีจุดตรวจหลักจำนวน 28 จุดตรวจ ด่านตรวจชุมชน 83 ด่านชุมชน แล้วก็จุดเสี่ยงจำนวน 149 จุดเสี่ยงค่ะ เพื่อให้เกิดการชะลอตัวของรถที่เข้าไปในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งร่วมสรุปและวิเคราะห์ข้อมูลตามตัวชี้วัดผลการดำเนินงาน ช่วงเทศกาลปีใหม่ในปีพุทธศักราช 2564 นี้ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหากันต่อไปค่ะ